สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน Official นะคะ
ค่ะ
มากินอาหารเช้าค่ะพี่น้อง
อืมอาหารเช้าจนสวยไปแห้ง
ตามรายการเลยนะคะ คุณพ่อกำลังมานะคะ
แล้วจะพาไปเบิ่งรถอยู่ รถแบบรถดำไหมรถกระบะรถดำ
มีหอดอันนี้น้ำบักตูมแม่นบ่
บอค่ะ
ชาจั่งใด
แบบชาชาจีนไหม
เรา เราเราหูบได้เลยบ่แม่นบ่เราใส่หลอดบ่
ฮะ
เราใส่หลอดบ่
บอ
เราใส่หลอดบ่ชา ชาหยังวะ
ชาจีน
แซ่บอยู่แต่บ่แซ่บปานใดเป็นคนบ่มักบ่มักกาแฟบ่มักชาค่ะบ่มัก แต่ว่ารอเบิ่งค่ะว่าเพิ่นสิมา อ่า มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ ร้านนี้อยู่ที่ขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ขอนแก่น อาหารเช้า มา
มาอาหารเช้า
มาอาหารเช้า อันนี้ของป๋อมแป๋มนะคะ อาหารเช้าป๋อมแป๋มจะเป็นข้าวต้มหมู ของพี่เล ของพี่เลสิบ่ใส่ผัก เพราะว่าเลาบ่กินผักหอม
ฉันก็ใส่กระเทียมเจียวให้นะ
มาเด้อพี่น้องค่ะมากินข้าว เหลือไข่กระทะนะคะเหลือไข่กระทะ ชิมกัน อืม นี่อะไรอะ ได้ไหม
กินไป
ได้เยอะมากค่ะ ราคาบ่แพงค่ะพี่น้อง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อืม อีพ่อเลาบ่ทันได้มาฮอดค่ะพี่น้องค่ะ
ใช่ปะ
แต่เป็นไง
แก้วละยี่สิบ
หมูเน้นๆ แก้วละยี่สิบบาท ของป๋อมแป๋มมันต้องคนบ่
ขึ้นไปหรอ
อันนี้ไมโลค่ะ แก้วละยี่สิบนะคะ ไมโลร้อน
แบบ
หมูเน้นๆ
ปรุงก่อนนะแบบแรก ปรุงไหม
ใส่พริกให้หน่อยนิดนึง พี่น้องเป็นคือหนูบ่ค่ะกินข้าวต้มต้องใส่พริกบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือต้องใส่
ปรุงปะ
พอแล้วแซ่บแล้ว ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากินข้าวต้มทำไมต้องใส่พริก มีหลายโซนนะคะนู่นก็มี มีน้ำมี เครื่องดื่มเยอะแยะเลยค่ะ เพิ่นบ่ได้จ้างเด้อค่ะ อันนี้เรารีวิวจาก เรามากินอีหลีค่ะ เปิดทุกวัน ห้าโมงถึง โอ้ บ่แม่นห้าโมงถึงตีห้าถึงบ่ายโมงนะคะ ป๊าดเป็นเลยกินเผ็ดแท้ ผู้ใดกินข้าว ข้าวต้มใส่บักพริกคือพวกหนูอะเม้นมาแหน่เด้อค่ะ เฒ่าพ่อเลาบ่ทันได้มาฮอดอยู่ค่ะ หือ ลองใส่ อั่น น้ำปลาเบิ่ง เพื่อความเข้มข้น ค่อนข้างจะกินเค็ม รอไข่กระทะนะคะตอนนี้ มาแล้วค่ะ
หวานเลย
ไข่กระทะ เขาบอกว่ามาที่นี่ห้ามพลาดไข่กระทะ เด่นเรื่องไข่กระทะว่าซั้น เบิ่งป้ายเพิ่น ไข่กระทะนะคะ ป๋อมแป๋มสิชิมค่ะพี่น้อง แต่ว่าป๋อมแป๋มว่าไข่กระทะใส่กับซอสแม็กกี้กับซอสพริกแซ่บ ไข่กระทะ ชิมก่อน มันจะติดลิขสิทธิ์บ่น้อเพลง ตืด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 อยู่นี่พี่น้องคะ ได้บ่ทันได้กินข้าวก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งไข่ดาวนี่แต่ว่าบ่กลับด้าน ให้สุกด้านหนึ่ง เดี๋ยวเราสิ ถือ ใกล้แล้ว ป๋อมแป๋มคิดว่า ต้องแซ่บ เพราะว่ามันบ่แตก บ่แตกต่างกันค่ะพี่น้อง ฟ้าวกินแหน่สิฟ้าวเข้าไป อั่น หน้างาน เดี๋ยวอีพ่อมาอีพ่อสิด่าอีกว่าบ่เห็นหนู ไข่เป็ดไข่ไก่ห้ามกินหลังเวที แต่ว่ากินข้างนอกได้ค่ะ แต่ว่าห้ามกินอยู่หลังเวที ร้อน <laughs> นี่เจอกันที่งานค่ะ บ๊ายบาย